วันนี้ไลฟ์สดนะคะช่วงเย็นยามเย็น น่าจะประมาณ สามทุ่มยี่สิบสอง นาทีแล้วนะคะ ค่ะ yasothara ก็เดินทางมาถึงนะคะที่กรุงเทพมหานคร มาถึงที่มหาวิทยาลัย มหิดลนะคะศาลายานครปฐมนะคะซึ่งวันนี้ก็เดินทางมาทั้งหมดก็คือจังหวัดสุรินทร์นะคะบุรีรัมย์ นะคะแล้วก็กรุงเทพนนทบุรี แล้วก็มาสู่นครปฐมนะคะซึ่งเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะซึ่ง วันพรุ่งนี้นะคะวันที่ 8 เราก็จะได้เตรียมตัวในการที่จะ presentation นะคะในเรื่องของประเกิมเงินนะคะมรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะของ ชาวจังหวัดสุรินทร์ ซึ่ง อาจารย์ได้ นำความรู้ท้องถิ่นเนี่ยนะคะได้มา นำเสนอนะคะที่นี่นะคะเราก็ได้รับการสนับสนุนนะคะจาก สถาบัน มหิดลนะคะมหาวิทยาลัย ในการที่จะ ในการ support นะคะค่าเดินทาง นั่นหมายถึงว่ามหาวิทยาลัยได้เห็นความสำคัญ นะคะของวัฒนธรรมท้องถิ่นของเราแล้วก็ถือว่าเป็นมรดกภูมิปัญญา ฉะนั้น คุณค่าแล้วก็ความสำคัญ ในพื้นฐาน ของวัฒนธรรมท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์เนี่ย ถ้าจะให้คน ได้รู้นะคะได้เข้าใจแล้วก็ได้เห็นแล้วก็ได้สัมผัสถึงความเป็นมาความสำคัญแล้วก็ปัญหา นะคะที่เกิดขึ้นในเรื่องราวหนึ่งๆนะคะโดยผ่าน งานวิชาการแล้วก็ผ่านเวทีในการ เผยแพร่องค์ความรู้นั้น มันก็ยากนะคะที่จะมีนักวิชาการนักวิจัย ที่จะมาวิเคราะห์วิจารณ์แล้วก็นำสิ่งเหล่านี้ไปตีแผ่เพื่อให้สังคม โดยมากนะคะที่เป็นนักวิชาการเนี่ยมาร่วมนะคะที่จะแสดงความคิดแสดงทัศนะแล้วก็แสดงแนวทาง เพราะเหตุใดจึงสมควรที่จะต้องได้รับคำแนะนำจากผู้ทรงคุณวุฒิที่มากด้วยประสบการณ์เพราะนั่นหมายถึงว่าการที่เราได้มานำเสนองานทางวิชาการในเรื่องของประกมเงินสุรินทร์หรือในเรื่องของอย่างใดอย่างหนึ่งนั้น บางทีความคิดของ ผู้นำเสนอเองนะคะก็ มักจะมีกรอบในการนำเสนอของตัวเองอาจจะมีความจำกัด หรืออาจจะมีขีดความจำกัด ในด้านพื้นที่ในด้าน ความรู้ในด้านทฤษฎีแล้วก็ในด้านการ พัฒนาอื่นๆที่เป็นมิติมุมมอง ฉะนั้นในการที่เรามานำเสนองานทางวิชาการเนี่ยเราจะได้รับ มุมมองนะคะจากผู้ทรง ที่จะมาคอมเมนต์นะคะแล้วก็มาชี้แนะว่า สมควร ที่จะ พัฒนาไปในรูปแบบใด นะคะถ้าเราจะมาจับในงานของการส่งเสริมงานประเพณีโดยใช้อัตลักษณ์นี้เป็นตัวส่งเสริมบางทีเราอาจจะค้นพบ ตัวใหม่มาได้1หรือ2ข้อนะแต่ผู้ส่งเนี่ยอาจจะมองเห็นเป็น3ข้อ5ข้อ10ข้อซึ่งจะเป็นผลดีนะคะต่อนักวิชาการในการที่จะ นำองค์ความรู้นะคะที่ได้จากการ มานำเสนอเนี่ยนะคะไปพัฒนาแล้วก็ไปเขียนกรอบให้มันดีขึ้น ฉะนั้นถามว่าเราจะได้อะไรจากการนำเสนอผลงานทางวิชาการ นะคะเราจะได้ความรู้นะคะที่เป็นองค์ผลึกเรียกว่าเป็นองค์รวม นะคะหรือ เป็นตัว conclude ว่า ประกำเงินเนี้ยนะคะมีคุณค่าอย่างไร มีวัฒนธรรมที่มาอย่างไร มีความสำคัญอย่างไร แล้วก็สิ่งเหล่านี้ก็จะได้จดจารึกไว้ในเอกสาร ของมหาวิทยาลัยต่างๆที่เราได้ไปนำเสนอไม่ว่าแต่จะเป็นมาเลเซียอินโดนีเซียไต้หวัน นะคะแล้วก็ไม่ว่าแต่จะเป็นมหาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยสารคามมหาวิทยาลัยการท่องเที่ยวและการโรงแรมแห่งประเทศไทยมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลอีสานจังหวัดสุรินทร์และก็มหาวิทยาลัยอื่นๆที่เราเดินทางไปนำเสนอ นะคะมันก็จะถูกปรากฏอยู่ใน เล่ม proceeding ซึ่ง ถ้ามีนักวิชาการหรือมีกลุ่มนักวิจัยที่จะเข้ามาศึกษาเนี่ยนะคะก็จะเป็นองค์ประกอบหนึ่ง ที่จะเป็นการเพิ่มพูนความรู้แล้วก็เสริมแนวคิดนะคะให้นักวิชาการหรือ นักวิจัยต่างๆเนี่ยได้นำองค์ความรู้ตรงนี้ไปถ่ายทอดในพื้นที่ของตนเองนะคะบางทีบางท่านนะคะอาจจะมาจากนครศรีธรรมราช นะคะมาจากภาคใต้บางท่านอาจจะมาจากภาคเหนือ นะคะแล้วก็ได้นำองค์ความรู้ตรงนี้ไป เมื่อเขาได้ไปเห็นอะไรที่มันเป็นอัตลักษณ์ของภาคเหนือที่เป็น เครื่องเงินเครื่องทอง หรือ แถวภาคใต้นะคะที่เป็นเครื่องเงินเครื่องทอง ต่างๆที่มันเป็นลวดลายเฉพาะเนี่ยจากการที่เคยมองข้ามก็อาจจะกลายมาเป็นเรื่องที่จำเป็นและก็เรื่องที่สำคัญในการที่จะรังสรรค์ให้เป็นเอกสาร ขึ้นมานะคะเพื่อให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้ศึกษาต่อไป จากการที่เราได้รู้ว่าประวัติศาสตร์อยุธยาเป็นอย่างไรสุโขทัยศรีสัชนาลัยธนบุรีทวารวดีนะคะประวัติศาสตร์พม่าประวัติศาสตร์อินเดียประวัติศาสตร์พระพุทธเจ้าประวัติศาสตร์นะคะ บุคคลที่สำคัญหลายๆท่านพื้นที่ที่สำคัญหลายๆประเทศที่มีประวัติศาสตร์ของตัวเองมีเรื่องเล่าของตัวเอง แล้วก็ได้ถูกการเล่าขานมาเป็นร้อยๆปีนะคะแล้วก็เป็นแบบแผนแล้วก็ให้คนรุ่นต่อมาที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยได้ศึกษาวัฒนธรรมนั้น ได้ศึกษาสิ่งที่มันปรากฏอยู่ในสิ่งเหล่านั้นซึ่งสิ่งเหล่านี้มันมีประโยชน์มากต่อวงวิชาการแล้วก็ในการ opening นะคะบุคคลที่จะเป็น นักวิชาการแล้วก็รู้ศาสตร์รู้ศิลป์นะคะฉะนั้นการที่เราเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะอาจารย์เองก็เป็นคนเกิดอยู่ในจังหวัดสุรินทร์เนี่ย ถ้าเราไม่พยายามเขียนผ้าไหม ไม่พยายามเขียนประเกิมไม่พยายามเขียนช้างของจังหวัดสุรินทร์ไม่พยายามเขียนความเชื่อพิธีกรรม ไม่พยายามเขียนวัฒนธรรมประเพณีไม่เขียนวัฒนธรรมท้องถิ่นของบ้านเมืองเราเอาไว้เลยทั้งที่ชุมชนได้อยู่ได้กินเพราะสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นปากเป็นท้องให้กับสังคม นะคะชุมชนได้กินอิ่มแล้วสังคมก็ได้ผลกำไรเมื่อสังคมเกิดความมั่นคงนะคะตั้งแต่ชุมชน มีรายได้มีรายรับ สังคมก็เกิดความแน่นหนามั่นคงเมื่อสังคมเกิดความแน่นหนามั่นคงนะคะประเทศชาติก็เกิดความเข้มแข็ง มันหนีไปไม่พ้นกันนะคะสิ่งเหล่านี้ฉะนั้นเมื่อชุมชนเกิดปากท้องหิวโหยนะคะแต่ ชุมชนชั้น พิเศษหน่อยนะคะที่เขามีธุรกิจอะไรต่างๆที่อาจจะเปิด ห้างร้านใหญ่โตอะไรมากมาย คนกลุ่มนี้เขาก็จะเป็นคนเฉพาะกลุ่มที่เขาจะอยู่ได้นะคะในพื้นที่ของเรา นะคะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า เซเว่นอยู่ได้นะคะแต่ชุมชนจะต้องเข้าไปซื้อของในเซเว่นเพราะว่าเซเว่นน่ะ เขาเรียกว่า เป็นตลาดที่ open 24 ชั่วโมง ไม่มีวันปิด มีคนเข้าตลอดนะคะ แล้วทีนี้เซเว่นเนี่ย เขาก็มีคำจำกัดใจความอีกว่าเป็นร้านสะดวกซื้อ หรือพูดง่ายๆก็คือซื้อสะดวกนั่นเอง มีเงินก็หิ้วเข้าไปให้แต่ ร้านเขา นะคะแต่ทีนี้เราถามว่าแล้วชุมชนจะได้รายได้จากอะไร แล้วเวลาเราเห็นเซเว่นไปตั้งอยู่ในชุมชน ชุมชนจะมีส่วน ในเซเว่นนั้นได้ไหมอย่างเช่น หนังสือประเกิม นะคะมันสามารถถูกวางขายในเซเว่น ได้หรือไม่ ทั่วทั้งประเทศไทย แล้วให้คนได้รู้ว่ามันคืออะไรแล้วก็มี QR code และให้คนสแกน QR code เข้าไปปุ๊บเขาก็จะรู้ประวัติความเป็นมาทั้งหมดของประเกิม แล้วเขาก็จะตามแผนที่มาเราก็จะมี Google Earth บอกพื้นที่ว่าฉันคือจังหวัดสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์มีอะไรบ้างมีผ้าไหมที่งามที่สุด มีประเกิมที่ทำด้วยเงินแท้และเป็นของมีค่าเป็นมรดกตกทอดใครจะแต่งงานเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปวิ่งหาทองคำ ทองคำมันแพงเกินไปใช่ไหมคะแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นเงินก็ได้เพราะเงินก็ถือว่าเป็นแร่ธาตุที่มีค่าแล้วก็ให้ลูกหลานนั้นมาเก็บเอาไว้เป็นมรดก ของครอบครัวแล้วก็สืบทอดไปให้ลูกให้หลานก็ได้ ฉะนั้นของที่มีค่าที่สุดก็คือถ้ามีเงินก็คือทอง ก็มีค่าเท่าเทียมกัน ฉะนั้นถ้ามีเงินอยู่ในบ้านก็ถือว่าอบอุ่นดีถ้ามีทองอยู่ในบ้านก็ยิ่งแต่มีสง่าราศีใครได้ใส่ทองก็ถือว่าล้ำเลิศโลกาใครได้ใส่เงินก็ถือว่ามีอยู่มีกินร่ำรวยเงินทองมันก็ถือว่าเป็นผลิตผลในการ ในสิ่งที่สื่อถึงความมั่นคงได้ฉะนั้นประเกิมเงินของจังหวัดสุรินทร์ที่ yasothara ได้มองเห็นว่ามันควรจะเป็นตัวแทนของสินสอดได้ไหมในยุคปัจจุบัน อันนี้ที่คิดมานานนะคะ เวลามีผู้ชายจะมาขอเราเนี่ยเปลี่ยนจากทองเป็นเงินได้ไหม เป็นลายเงินลุงปุ่นเจียวทองได้ไหมเพราะเป็นเงินเหมือนกันแล้วก็เป็นของ คู่ควรนะบางคน เขาอาจจะกินดองเพียง2-3-4 พัน 10,000 20,000เราก็แถมสร้อยเงินไปนะก็ถือว่าเป็นสร้อยเงินแท้ เหมือนกันขายได้เหมือนกันมีราคาเหมือนกันแต่อาจจะไม่เท่าทองแต่ก็ถือว่าเป็นของกำนัลที่ให้เป็นสื่อสัญลักษณ์ของความมั่นคงและก็ความบริสุทธิ์ อันนี้เป็นสิ่งที่ yasothara มองเห็นถึงหลักการ ไปในวันข้างหน้าว่าหนังสือประเกิมเงินเนี่ยหนังสือจังหวัดสุรินทร์มันสามารถเราสามารถเอาไปวางขายในเซเว่นได้ไหมทั้งประเทศ นะคะแล้วก็ให้เขาได้เห็นถึงประเกิมมี QR code อยู่ในหนังสือเล่มนั้นนะคะมี Google Earth นะคะบอกถึงแผนที่ฉันคือจังหวัดสุรินทร์อยู่ในนั้นแล้วก็เขียนทั้งเวอร์ชันภาษาไทยและเวอร์ชันภาษาอังกฤษ ถ้าทำอย่างนี้ได้หมายถึงว่าชุมชนขวาวศรีนครินทร์เนี่ยเวลาจะเข้าเซเว่นเขาก็จะเห็นอะไรที่เป็นวัฒนธรรมของตนเอง ชาวกุยบ้านตากลางเขาก็จะเห็นรูปช้างที่อยู่ในหนังสือเมืองสุรินทร์ เขาก็จะมีคนมาเที่ยวในพื้นที่ของเขามากมายเพราะมีQR code มี Google Earth มีแผนที่ในการที่จะมาถึงว่าเมื่อเขามาแล้วเขาจะเจออะไรเห็นอะไรฉะนั้นนักวิชาการหรือนักวิจัยเนี่ยควรที่จะถอดอัตลักษณ์ควรที่จะถอดองค์ความรู้ควรที่จะถอดอะไรที่มันเป็นมรดกที่มันล้ำค่าที่มันสามารถเชิญชวนให้คนที่ ไม่ได้รู้จักเนี่ยอยากจะรู้จักไม่ได้อยากเข้ามาเนี่ยอยากจะเข้ามาแล้วก็ตามหาสิ่งเหล่านี้เหมือนกับ วันหวยออกที่เราพยายามแสวงหา ไม้ตะเคียนศักดิ์สิทธิ์ เวลาเขาขุดได้บ่อน้ำตรงนู้นตรงนี้เวลาไปขุดได้ที่ดิน คนอยู่ไกลต่างจังหวัดแห่กันไปเพื่อหวัง ตะเคียนน่ะท่านจะให้โชคเราได้ อย่างนี้ก็มีนะคะ อันนั้นไกลขนาดไหนก็ไปได้แต่เจ้าแม่ตานีก็น่าจะให้ได้เฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือคนที่ มีบุญมีวาสนาพ้องกันกับท่านก็เป็นไปได้นะ แต่ ประเกิมเงินเนี่ย มันเป็นมรดกภูมิปัญญาของจังหวัดสุรินทร์ ของครูป่วนเจียวทองที่ไปคิดค้นขึ้นมาแล้วก็คนก็ไปเรียนลายเนี้ยมาจากท่านจนกลายเป็นชุมชนที่มีชื่อเสียงอันนี้จับต้องได้ อันนี้ จับแล้วก็เห็นผลเลย แต่เราจะทำอย่างไรที่อยู่ในยุคสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กสื่อออนไลน์นะคะ YouTube ต่างๆที่เราจะมาร่วมกันโปรโมทซึ่งตัวของ yasothara เองก็เป็นเพียงนักวิชาการนะคะก็นำเอาองค์ความรู้ตรงนี้มา Presentation ในกองประชุมวิชาการแม้แต่ไกลขนาดไหนหลายจังหวัดขนาดไหนก็เดินทางมาจะต้องลงทุนกันอย่างมากมายทั้งค่าอยู่ค่ากินค่าหลับค่านอนจนถึงโรงแรมอะไรต่างๆล้วนแล้วแต่เป็นค่าใช้จ่ายแต่ก็ไม่ได้ worry อะไรก็เดินทางมา จนหมดแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะนำเสนอให้ได้รู้ว่าจังหวัดสุรินทร์ของฉันมีอะไร จังหวัดสุรินทร์ของฉันมีนวัตกรรมสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นจากความเชื่อและก็เกิดขึ้นจากจินตนาการของครูผู้สร้างสรรค์แล้วก็จนกลายเป็นปากท้องให้กับชุมชนแล้วก็มีชาวไทยทั้งในและต่างประเทศเนี่ยเข้ามาเที่ยวแล้วก็เข้ามาชอบชวนชิมแล้วก็ประเกิมเงินของฉันเนี่ยก็ยังอยู่ในงานประเพณีด้วยนะเป็นงานประเพณี ระดับอำเภอ แล้วก็มีผู้ว่าเดินทางมาทุกปีแล้วก็ให้ความสำคัญจนกลายเป็นว่าประเกิมเงินตรงนี้ได้ถูกเอาไปถ่ายทอดในงานประเพณี งานช้างในประเพณีเดินไหมแห่งชาติในประเพณีการรำอัปสราในประเพณีรำบวงสรวงในประเพณีพิธีกรรมความเชื่อตามท้องถิ่น ครูบาอาจารย์เองก็ยังต้องใส่ประเกิมเข้าพิธีกรรมนะคะโจรมมดอะไรลักษณะอย่างนี้จนถึง กลุ่มข้าราชการนะคะที่มีกำลังซื้อนะคะประเกิมเนี่ยก็เอามาสวมใส่เพื่อแสดงถึงสถานภาพทางสังคมแล้วก็ถือว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ทำด้วยมือและก็สวยงามแล้วก็แฝงด้วยความเชื่อด้วย อันเนี้ย yasothara ก็เลยเห็นมุมมองตรงนี้ว่าเฮ้ยมันเป็นแค่ นวัตกรรมตัวเดียวแต่ทำไมสิ่งเหล่านี้มันจึงเป็นผลสะท้อนที่มันไปอยู่แล้วเขามีบทบาทในการไปอยู่ในทั้งงานประเพณีก็ได้เหรองานประจำปีก็ได้เหรองานแห่งชาติก็ได้เหรองานเดินแบบก็ได้เหรอ ในหนังสือก็มีเหรอนะคะในวัฒนธรรมชุมชนก็มีเหรอนวัตกรรมขายของก็มีนะคะจนไปถึง คำขวัญนะคะใส่ประเกิม นุ่งผ้าไหมใส่ประเกิมเริมกันตรึมอันนี้ก็มีจึงถือว่าเป็นมรดกภูมิปัญญาของชาวจังหวัดสุรินทร์ที่สามารถลืมตาอ้าปาก แต่ทีนี้เราจะต้องมาช่วยกันในการเผยแพร่เราจะต้องมาช่วยกันในการ ตีแผ่แล้วก็เราจะต้องมาช่วยกันในการที่จะนำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่อยู่ในชุมชนท้องถิ่นของเราเนี่ยเอาไปในกองประชุม นะคะเพื่อที่จะนำเสนอให้คนทั้งหลายได้รับรู้ได้เข้าใจแล้วก็ได้เห็นนะคะได้เห็นถึงความสำคัญแล้วก็ได้เห็นถึงความจำเป็นแล้วก็ไม่ให้มันเลือนหายไปตามกาลเวลานะคะฉะนั้นเรา มีหน้าที่อะไรก็ควรทำหน้าที่นั้นให้บริบูรณ์แล้วก็สมบูรณ์ที่สุดน่า จะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็จำเป็นแล้วก็สำคัญอย่างมากค่ะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะนานาสาระนะคะตอนนี้ก็น่าจะ 3 ทุ่ม 2 21:38 น.นะคะ yasotharaก็คงจะได้เข้าอาบน้ำตอนนี้ก็มาพักอยู่ที่โรงแรมนะคะเดี๋ยวก็จะได้อาบน้ำนะคะให้เรียบร้อยแล้วก็จะได้พักผ่อนแล้วพรุ่งนี้ก็จะได้ตื่นขึ้นไปแล้วก็เพื่อที่จะได้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้นะคะ ค่ะนานาสาระท้องถิ่นนะคะจาก yasothara สิริภาประภากรนะคะ จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม yasothara สิริภาประภากรนานาสาระท้องถิ่นด้วยนะคะสวัสดีค่ะ